เอาละขอต้อนรับทั้งสองทีมครับ ทั้ง Lamptitude แล้วก็ช่อมะกอกครับ เกมที่แล้วเนี่ย Lamptitude เนี่ยเอาชนะทางด้านเจ็ดวา FC มาได้7-1ครับ เกมนี้ต้องมาพบกับทางด้านช่อมะกอกครับไม่ใช่งานง่ายของพวกเขาแน่นอนครับ ตัวผู้เล่นของช่อมะกอกวันนี้ก็ถือว่าสภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับ
พี่ว่ามันสปอนเซอร์มันเกินกว่าเชื่อผมเลย มันงงมากนะ จริงๆทำของเราทำอันใหญ่ๆตรงกลางอันเดียวเลยนะเราไม่ใช่ แต่เดี๋ยวพื้นที่ให้ เดี๋ยวพื้นที่พอสปอนเซอร์ด้านขวามาแล้วก็ขายเสื้อ นี่กะว่าจะทำ Facebook และ YouTube อะ ให้เหมือนเราก็ทำของเราเองเลย ถ้ามันไม่มีนะถ้าไม่มีสปอนเซอร์จริงๆนะกะว่าจะทำ เราโฆษณาของเราเองถ้าใครอยากจะเอาก็ค่อยมาสมัครพื้นที่เขาไป แต่มีพี่บิ๊กกับพี่บิ๊กเขาจะเอาเขาพูด เขาจะบอก ให้เขามาสั่งโลโก้มา
เตะลูกนี้ไม่ดีครับ ช่อมะกอก นัด ลองสองลูกนี้ไปฉลับบล็อกออกหลังครับ
ไหน บิ๊ก เบอร์ 5ชื่ออะไรอ่ะ เอ็ม 12อ่ะ12อ่ะ อ้ำเอ็มอ้ำ คนตัวเล็กที่อ้ำเล่นดีนะ
แล้วจังหวะนี้เข้าไปพัวพันดำแย่งบอลกลับมาได้ครับไหลออกมาทางซ้ายอ้ำ โดนล้อมอยู่3คนจังหวะนี้แม่โดนลุมกินโต๊ะแล้วแย่งบอล กลับมาได้เร็วครับช่อมะกอกพี่ตั้ม เปิดทะลุช่องมาทางด้านขวาแม่ โอ้โหเกือบจะพลาดให้แล้วสำหรับ Lamptitude ยังดีครับแม่บอลที่เปิดมามันลึกเกินไปครับ
สาวเสีย ใช่
วันนี้ทางด้านช่อมะกอกครับเอาพี่วุฒิลงมาเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟครับ เกมในช่วงหลังของทางด้านช่อมะกอกเนี่ยจะเอาพี่วุฒิไปเป็นผู้รักษาประตูครับแต่วันนี้ลงมายืนคุมเกมรับเองเลยครับ player manager ของทางด้านช่อมะกอกครับ โยจะล็อกหลบไม่ผ่านจังหวะนี้ ดักบอลกลับมาได้ครับช่อมะกอก ลัน แต่เกมนี้สภาพทีมก็ถือว่า แทบจะสมบูรณ์เลยครับสำหรับช่อมะกอก พี่วุฒิ จะจ่ายทะลุช่องลูกนี้พี่ตั้มเนี่ยไม่ใช่สายความเร็วอยู่แล้ว จ่ายเผื่อแบบนี้ก็น่าจะวิ่งไม่ทันแล้ว โยนยาวกลับมาตั้งกันใหม่ครับเติ้ล โย เล่นกันสั้นๆครับทางซ้ายอ้ำ เอ็มต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แม่แล้วโยจังหวะนี้ลื่นนิดนึงครับ คนเราให้มาไม่ดีพี่ตั้มไหลมาทางขวานัด ไปสุดเส้นแล้วดูสเต็ปขา ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับช่อมะกอก มีโอกาสทักทายก่อนเลยครับช่อมะกอก โยต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับเติ้ล เพราะกลับมาเอ็มตรงกลาง ดิว ล็อกบอลลอดขาลูกนี้แล้วดูครับเล่นกันใกล้ๆจังหวะนี้เกือบจะเสียบอลแล้วไปแย่งกลับมาได้ครับดำ ดิวเติมทางขวาดำโอ้สับหลอกไม่หลงครับแม่ ยังช่วยกันดักไว้ได้ครับช่อมะกอกอ้ำแตะเข้าซ้ายแล้ว ปั๊มบอลกันจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ กับทางด้านช่อมะกอกแล้วครับจังหวะไปเหนียวกันไว้นิดนึงครับ เปิดข้ามมาทางซ้ายมากครับช่อมะกอก แต่จังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วก็ เป็นทางด้าน Lamptitude ครับได้ลูกทุ่มครับดำ เอ็ม ดิว โดนลุมอยู่2คนยังแก้ไขกันอยู่ครับ
ตากล้องครับ หรอนี่ไงเขาเก็บไม่เป็น คนนั้นที่คุยกับคนที่มันมาถ่ายให้เราไอ้เดียว นั่นก็เป็น นั่นก็เป็น เติ้ลถ่าย
โอ้แล้วจ่ายกันจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับให้เป็นลูกตั้งเตะกับช่อมะกอกก็แม่พยายามฟ้องกันดำ
เคเบิลช่องอะไรช่อง เคเบิล นักข่าว
เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายบ้างครับช่อมะกอก ลัน แต่ต้องพยายามข้ามฝั่งกันให้เร็วครับสำหรับช่อมะกอก ผู้เล่น Lamptitude เนี่ยเข้ามาคุมโซนกันดูครับจะช้าไม่ได้เลยครับถึงตัวตลอดครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายลานลูกนี้จับบอลไม่อยู่ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเติ้ล ให้ยาวมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ดำแม่บังลูกนี้ ระวังนิดนึงครับ จังหวะต้องบอกว่าวันนี้สนามค่อนข้างลื่นด้วยครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับการปะทะกัน 50-50 ครับ แม้จะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยยังไงเข้าไปขอโทษกันครับ เปลี่ยนแกนข้ามมาแล้วดิวหลุดขึ้นมาทางขวา กระชากมาจังหวะนี้ยาวไปนิดนึงครับ แล้วมีเหนียวกันไว้นิดนึงจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับ โอ้ให้เป็นกับช่อมะกอกครับนัด หลุดขึ้นมาทางซ้ายเติ้ลพยายามจะควบมาลูกนี้เตะทิ้งออกหลังไปเลยครับ ให้มาทางซ้ายกินอัดแล้วลูกนี้แม่ยังเซฟไปได้หรือเปล่า โอ้แล้วอ้าวดูครับจังหวะนี้โดนดันจากด้านหลังครับแม่ กรรมการเนี่ยให้ฟาวล์เลยครับการเข้ามาชาร์จจากด้านหลังครับ แม่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ จังหวะที่ ทำฟาวล์ไปแล้วเนี่ย เดินเข้ามาขอโทษกันครับ แต่เราเล่นเร็วไม่ได้ครับจังหวะนี้ถ้าข้ามแดนมาแล้วเนี่ยยังไงต้องฟังเสียงนกหวีดครับ เอายังได้เป็นลูกฟรีคิกครับสำหรับ Lamptitude อ้ำไปขึ้นมาไม่ผ่านครับพี่ตั้ม แล้วจังหวะนี้ให้ย้อนหลังลงไปครับ ดิวยิงลูกนี้ฉลับ พยายามจะหลบแล้วแต่ว่า ยังไปฉลับผู้เล่นของช่อมะกอกครับเอาแล้ว จะมีการเปลี่ยนตัวครับ แล้วยังเป็นลูกเตะมุมครับ อ้ำโอ้ยัดลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเยอะเลยครับ จะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ สองคนมายืนรอครับ เป็นบิ๊กกับแอฟตอนนี้วายุครับจะลงมาแล้ว ผู้เล่นหมายเลข10เนี่ยถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยไปเล่นบอลดารามาด้วยครับ วายุครับ หลุดขึ้นมาทางขวาช่อมะกอกตัดสินใจยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้เปลี่ยนบิ๊กลงมาทำเกมร่วมกับเอ็มครับ เอาเอ็มแล้วแตะบอลลูกนี้ไม่ดีนักแต่ดูว่าจังหวะนี้โดนแหย่จากด้านหลังยังได้อยู่ครับช่อมะกอก ลันเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาบ้างครับทำท่าจะยิงยังล็อกกลับมาทางซ้ายครับช่อมะกอก เตินหนุนโด่งมาตอนนี้ส่งแอร์ไปเป็นหน้าเป้าแล้วครับ เอ็ม ไหลมาซ้ายแอร์ลูกนี้จับบอลไม่ดีแต่ดูพี่วุฒิครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่แล้วพยายามจะยิงมาก็ไม่ตรงกรอบครับ แค่ว่าคู่เนี่ยแอร์ถึงก็งงเลยครับโดนเตะอัด เล่นสั้นเลยครับ Lamptitude เติ้ลหลอกมาจังหวะนี้ดิว เล่นขึ้นมาทางขวาเอ็มให้มาสุดเส้นแอร์ แต่สับหลอกจังหวะนี้ไม่ลงครับ ไหลออกมาทางซ้ายอ้ำยิงด้วยซ้ายลูกอ้าวแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้ผู้เล่นของช่องก่อนเนี่ยได้แต่มองเลยครับ ถ้าเป็นการยิงไกลก็บอกว่าทำได้ดีเหลือเกินครับ จังหวะที่ทำท่าจะตันอยู่แล้วครับเกมลุกของทางด้าน Lamptitude แม่ไหลบอลมาแถวสองครับอ้ำวิ่งมากดลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลยครับผู้รักษาประตูเนี่ยได้แต่ใช้ตาเซฟจริงๆครับจังหวะนี้ โอ้เป็นประตูขึ้นนำแล้วครับเกมผ่านมาประมาณ 11 นาทีเศษๆครับตอนนี้เป็น Lamptitude ครับพลิกขึ้นนำแล้ว1-0ครับจากประตูของอ้ำเมื่อสักครู่ครับเป็นการยิงระยะแถว2ครับ ตกเป็นฝ่ายตามหลังอีกแล้วสำหรับช่อมะกอกเกมที่แล้วก็แบบนี้ครับ ดิว เต็มให้ออกมาทางซ้ายลูกนี้น้ำหนัก แรงไปนิดนึงครับ หลัน เตะยาวขึ้นมาลูกนี้ยังเป็นเต้นครับมงออกมาได้ครับบิ๊ก แม่บังอยู่จังหวะนี้ต้องย้อนกลับมาแล้ว แม่ยังเป็นบล็อกไปได้แล้วจะสวนกลับครับบิ๊กแต่บอลยาวเกินไปครับลูกนี้แอร์ ดีดมาเข้าเท้าซ้าย โอ้โหดูหลายจังหวะไปนิดนึงครับดึงจนผู้เล่นของช่อมะกอกเนี่ย หลงไม่เกือบหมดแล้วแต่ว่าบิ๊กยิงไม่ตรงกรอบเองนะจังหวะนี้ ยังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับช่อมะกอก เอาแล้วจังหวะนี้ไปเหนียวกันไว้นิดนึงครับกรรมการให้ฟาวล์กับทางด้านช่อมะกอกครับ ให้ฟาวล์กับทางด้าน Lamptitude ครับ เป็นช่อมะกอกที่ไปทำฟาวล์จังหวะเมื่อสักครู่ เกมเหลือประมาณ7 นาทีเศษๆครับแม่เวลาก็ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะสำหรับเกมนี้ครับ บิ๊กย้อนกลับมาตั้งใหม่อ้ำ แล้วลื่นครับจังหวะนี้โดนสวนกลับขึ้นมา ยิงแล้วโอ้โหดูครับล้มตัวเซฟไปได้ครับ แล้วนัด จังหวะนี้โดนดึงจากด้านหลังครับ โอ้แล้วให้ใบเหลืองกับดิวครับ แต่จังหวะเมื่อสักครู่ที่นัดกำลังจะพาบอลกระชากหนีไปครับ โดนสะกิดไปนิดนึงครับกรรมการเนี่ยย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับแล้วก็แจกใบเหลืองให้กับดิวไปครับ ถือว่า แหมลูกนี้ ค่อนข้างง่ายเลยครับ ยังได้เป็นลูกฟรีคิกครับสำหรับช่อมะกอกนัดให้มาพี่ตั้มปั่นลูกนี้แม่ยังเซฟไปได้ที่เสาแรกครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับช่อมะกอก เล่นสั้นเลยพี่ตั้มย้อนกลับมาใหม่ลัน ย้อนมาพี่วุฒิตรงกลางยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับ แล้วบิ๊กกระโดดลูกนี้ก็ไม่มีเพื่อนเลยครับในกรอบเขตโทษครับ Lamptitude ยังนำอยู่แค่1-0ครับ Lamptitude เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประตูที่2ครับ 2-3 ครั้งแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ ถ้ายังไม่ได้ประตูที่2เนี่ยเกมของพวกเขาก็ยังต้องกดดันอยู่ครับเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ แล้วโอ้โหแล้วเนี่ยมีสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้วสำหรับกองหลัง Lamptitude เนี่ยต้องออกแรงเลยครับสำหรับผู้รักษาประตู จะเกมจะไปเหนื่อยๆเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าช่อมะกอกในตอนนี้ก็พยายามเดินหน้าบุกแหลกเหมือนกันครับ พี่ตั้ม ไอ้ยังแกนออกมาทางขวาพี่วุฒิ ให้มานัดยังได้อยู่ครับ ถ่ายออกมาทางขวา พยายามจะเซตบอลกันอยู่ครับพี่ตั้ม นัดแตะบอลจังหวะแรกจะจับช้าไม่ได้แล้วจะสวนกลับครับบิ๊ก ผู้ใช้ท่าไม้ตายครับบิ๊ก แล้วหลุดขึ้นมาทางขวา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ได้ครับพี่ตั้ม เอ้าแล้วให้ตรงกลางมาดิวก็ยังไปช่วยกันแก้ไขไม่ได้ครับ เอ็มถ่ายมาทางซ้ายครับบิ๊ก แอร์เนี่ยหายไปจากเกมเลยครับ เพิ่งจะได้บอลเนี่ยครับ แล้วก็ทำบอลเสียใหญ่ครับจังหวะนี้ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ไปสกัดออกมาก็ยังเป็นเอ็มครับบิ๊กมงต่อพี่ตั้ม แล้วแย่งบอลกลับมาได้แล้วเข้ามาต่อลูกนี้โดนเบรกเกมมานิดนึงกรรมการให้เล่นต่อ ดิวสกัดมาแล้วก็เข้าทางอ้ำ เปิดยาวมาแอร์เอาแล้วใกล้บอลทางซ้ายมาครับ โอ้โหวันนี้เนี่ยขาแข้งมันอ่อนไปหมดครับแอร์ หลบมาสองคนลูกนี้ พี่ตั้มยังไหลมาทางขวานัดหลบแล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกไปแต่กรรมการย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟาวของช่อมะกอกครับ โอ้เอาแล้วตอนนี้กดดันหนักจริงๆครับ Lamptitude จะต้านทานได้หรือเปล่าครับ โอ้เกมเนี่ยเริ่มไม่ต่อเนื่องแล้วสำหรับ Lamptitude แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามตอนนี้มายืนรอถึง2คนแล้วต้มหูครับต้มหูครับ ระวังนิดนึงครับต้มหูครับ ยังไงเรา นำกลับไปใส่นอกสนามครับยังไงรบกวนช่วยถอดไปด้านข้างก่อนครับ เอาครับ กลับมาดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้ของช่อมะกอกครับแม่พยายามจะเล่นลูกสูตรไม่ผ่านครับแล้วดิวจับบอลได้จะสวนกลับเลยได้หรือเปล่าครับแล้วพี่ตูดกองหน้าไม่มีใครเลยครับบิ๊กคนเดียว แต่หลบมาหนึ่งคนอ้าวแล้ว โอ้โหเนี่ยจะเลี้ยงไปไหนครับบิ๊ก ยังได้อยู่ครับทางขวาหลบมาหนึ่งจะหลบสองคนดีลูกนี้ก็เบาเกินไปครับบิ๊ก แม่ลุยสวยว่าทั้งคู่แต่จังหวะจบเนี่ยมันเบาเกินไปครับ หลุดขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้ โอ้แล้วกรรมการให้เป็นลูกเตะมุมครับ เราให้สัญญาณเปลี่ยนตัวสำหรับ Lamptitude อย่างได้ลูกเตะมุมครับช่องออกทางด้านมุมธงฝั่งซ้ายครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับแถว2ย้อนกลับมาลันแตะแล้วลูกนี้ยิงฉลับบอลออกหลังครับยังได้ลูกเตะมุมต่อทางด้านฝั่งขวา แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ถอดดิวออกแล้วจะส่งซันลงมาซันเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับ แต่ดิวเนี่ยเล่น วิงแบ็กทางด้านขวาเดี๋ยวต้องดูการยืนตำแหน่งใหม่ครับ แล้วยิงไกลลูกนี้แม่บอลพุ่งเป็นจรวดเลยแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโอ้ช่อมะกอกเนี่ยมีโอกาส จะได้ประตูตีเสมอเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ทำได้แค่เฉียดไปเฉียดมาครับยังไม่ ลงล็อกสักทีครับแม่ วันนี้เกม Lamptitude ดูเหนื่อยไปอย่างชัดเจนครับเพราะว่าการที่พวกเขาไปเล่นมาก่อนเนี่ย วันนี้ ผิดกับทางด้านความสดของช่อมะกอกครับแม่เกมพวกเขาเริ่มดุดันขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วบิ๊กโดนเบียดจากด้านหลังครับ ระวังนิดนึงครับ เราจะได้ลูกฟรีคิกครับระยะนี้จะได้ลองส่องบ้างหรือเปล่าครับแอร์ โอ้โหแล้วนี่ครับทีเด็ดจริงๆครับแอร์ยิงฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับบอลฉลับผู้เล่นของช่อมะกอกแล้วก็ปิ้นเข้าโกลไปเลยครับ โอ้เป็นประตูที่2ครับให้กับช่อมะกอกเอาเป็นประตูที่2ให้กับ Lamptitude ครับโอ้โหแม่มาได้จากลูก set play ครับสำหรับ Lamptitude จังหวะ open play เนี่ยพวกเขาทำไม่ได้สักทีครับแม่แล้วมันได้ฟาวล์บริเวณกลางสนามยิงทีเดียวเข้าไปเลยครับ โอ้แอร์ยิงลูกผีจับยักษ์อีกแล้ว แอร์พลิกขึ้นมาเติ้ลกับโกงตัวคนเดียวออกข้างไปเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับในครึ่งเวลาแรกครับแล้วจะตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับ โอ้ให้ลูกนี้ได้ตรงครับ หลุดขึ้นมาทางขวาบ้างครับจังหวะนี้แต่ต้องย้อนกลับมาใหม่ แล้วอ้ำฟาวไปแล้วจังหวะนี้เข้าบอล อันตรายครับ ดันโอ้โหดูจังหวะนี้ยังเป็นแอร์ที่ช่วยเตะทิ้งออกไปได้ครับ แต่เมื่อสักครู่เกือบจะมีโอกาสยิงอยู่แล้วสำหรับช่อมะกอกแล้วกรรมการว่ายังไงครับ ถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บครับน่าจะเป็นจังหวะเมื่อสักครู่หรือเปล่าครับที่ปะทะกันครับ แล้วแพทย์สนามของช่อมะกอกก็มาแล้วครับ แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าถ้า เกิดว่าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนตัวหรือ ไม่ก็ต้องฝืนลงเล่นไปก่อนครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
นี่
อย่างได้ลุ้นเตะมุมครับชิปมาเสาสองลูกนี้เติ้ลหม่งไม่ถึงแล้วจังหวะสองยังเป็นช่อมะกอกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็นทาง